ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ก็เป็นธรรมะยามค่ำคืน ธรรมะประจำวัน พฤหัสบดีที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเวลาเดิมหนึ่งทุ่มตรง ของทุกวันก็ถือโอกาส มาฟังธรรม ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าร่วมกัน นะกันตามสมควรแก่เวลา วันนี้เราจะเจอเรื่องราวมาหนักแค่ไหนก็ตาม เรื่องทั้งโลกเข้ามามากน้อยแค่ไหน เรื่องผู้คน เรื่องทั้งบ้าน เรื่องที่ทำงานหนักแค่ไหน ก็ให้ผ่านมาแล้วผ่านไปนะ ให้เราระลึกถึงเสมอว่า ทุกครั้งที่เราได้กลับมาฟังธรรม อยู่ในเส้นทางแห่งการปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเวลาไหนก็ตาม คือการกลับเข้าสู่เส้นทาง กลับสู่เส้นทางธรรม เส้นทางแห่งความดับทุกข์ ก็ให้เป็นช่วงเวลา ที่จะอยู่อย่างไม่มีความทุกข์ นะเพียงแค่สองชั่วโมงก็คุ้มค่า นะ ลองอยู่อย่างไม่มีความทุกข์สักสองชั่วโมงดูเนาะ หลังจากนั้นเราก็ปฏิบัติต่อได้นะ ขยายต่อไปเราจะ อยู่อย่างไม่มีความทุกข์ได้ ก็ต้องน้อมนำพระธรรมมาปฏิบัติ เนี่ยแค่เรานั่งอยู่เฉยๆนะ ใจก็ไม่ทุกข์อะไรละ แค่รู้สึกตัวสบายๆอยู่ด้วยใจที่ผ่อนคลาย รู้ลมหายใจบ้างด้วยใจที่ผ่อนคลายสบายๆอยู่ ชีวิตก็ไม่มีทุกข์อะไรนะ ชีวิตที่ไม่มีทุกข์นี่แหละ เป็นชีวิตที่ประเสริฐที่สุด นะบางคนก็คิดว่าชีวิตเราต้องแสวงหาความสุข แต่ความสุขนั้นเป็นความสุขที่ จะมีทุกข์ตามมาเสมอนะ มีความ เสียดแทงอยู่ในใจ ต้องดิ้นรนนะ ดิ้นรน มีตัณหาเป็นแรงผลักดัน เกิดการแสวงหา เกิดการ ปรงใจรัก ในสิ่งที่ต้องการ พอรักแล้ว เข้าไปยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาทีนี้แล้วก็ เดี๋ยวทุกข์ก็ตามมา สุขนั้นเป็นมายานะเป็นสมมติมายา เป็นเพียงแค่เวทนานะเป็นเพียงแค่สุขเวทนา ไม่ใช่ตัวตนอะไรเนาะ เราเห็นความสุขเป็นตัวตนก็วิ่งเข้าไปแสวงหา ก็จะมีทุกข์ตามมาด้วย ลองเปลี่ยนใหม่อยู่อย่างเป็นอิสระจากความทุกข์ดู นะทุกครั้ง ไม่ว่าโยมจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะจะอยู่ที่ศาลารวมใจจะอยู่ที่บ้าน จะอยู่บนรถขับรถอยู่หรือว่าจะอยู่ที่ไหนทุก มุมโลก ทุกสถานที่ แต่ ทุกครั้งที่กลับมาที่กายใจ กลับมาอยู่กับการฟังธรรมปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรม เป็นการกลับเข้าสู่เส้นทางแห่งความสงบร่มเย็น เป็นเส้นทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระสาวก ทุกพระองค์ทุกท่านทุกองค์ ก้าวเดิน ก้าวเดินในเส้นทาง แค่ไม่ไปก่อสมุทัยเพิ่มไม่ไปก่อเหตุแห่งทุกข์ขึ้นมา ก็อยู่อย่างสงบร่มเย็น ชีวิตก็ร่มเย็น คลายจากเรื่องราวร้อนๆ เรื่องราวหนักอกหนักใจทั้งหลาย ไม่มีความสุขก็ได้นะแต่อยู่อย่างไม่ทุกข์ก็พอ นะ ชีวิตจะห่างไกลทุกข์ ก็ต้องห่างไกลจากสมุทัยนะเหตุแห่งทุกข์ อยู่แบบเนี้ย เราก็ไม่ไปก่อสมุทัยขึ้นมานะ ไม่มีตัณหาเป็นแรงผลักดันอยากได้ รูปรสกลิ่นเสียงทั้งหลาย ไม่ได้อยากได้ใครดีอะไรนะแค่ เราก็อยู่เฉยๆนั่งเล่นๆดูเนื้อรู้ตัวอยู่ ฝึกสติสัมปชัญญะจิตค่อยๆตั้งมั่นขึ้นมาไปตามลำดับ จะสงบไม่สงบก็ไม่ว่าอะไรนะ ชีวิตห่างไกลสมุทัยคือการห่างไกลจากกิเลส เนี่ย ฟังธรรมปฏิบัติธรรม ก็ห่างใจจากกิเลส ความร้อนอกร้อนใจก็ไม่เข้ามาเสียดแทงจิตใจ ชีวิตก็ห่างไกลจากความทุกข์อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข อย่างแมวนี่ก็ไม่ได้ทุกข์ตลอดเวลานะ ถ้าใครมีทุกข์ตลอดเวลาก็ ดูสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ได้ นะบางทีเขาก็ นอนเล่นๆกิ้งไปกิ้งมานะ ทุกข์ของแมวนี่ก็จะเป็นเรื่อง หิว หิว ร้องเหมียวเหมียว หิวหาอาหาร ต้องการอาหาร หรือไม่ก็มีความตกใจง่ายนะ แมวตกใจง่าย เป็นสัตว์ที่ตกใจแล้วก็มีความ หวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา บางทีเสียงเล็กๆอะไรหน่อยนี่ก็ ตกอกตกใจขึ้นมาละ อันนี้ก็สังเกต สังเกตดู ตกใจง่ายนะ แล้วก็ แต่ก็ไม่ได้ ดูเขาจะ ทุกข์อยู่ตลอดเวลานะ เขาก็มีช่วงเวลาที่ผ่อนคลายเหมือนกันนะ บางทีก็นอนทั้งวันไปซึมไปทั้งวัน นอนเล่นกระดิก ตัวกระดิกหางอะไรของเขา ก็เป็น สอนธรรมะนะ บางทีถ้าเรามีความทุกข์ก็ เอ๊ะดูแมว เอ๊ะแมวก็ไม่ได้มีความทุกข์อยู่ตลอดเวลา แสดงว่าความทุกข์ก็ไม่ได้มีตลอดเวลานะ อย่างตอนนี้โยมมีใครมีความทุกข์ไหม ก็จำไว้เนาะ ช่วงเวลาที่ไม่มีความทุกข์ก็มีเหมือนกัน เวลามีความทุกข์มากๆ ก็จะได้สอนใจว่าช่วงเวลาไม่ทุกข์ก็มีเหมือนกัน จะได้ไม่อินมาก ไม่อินมาก ไม่ไปอินกับความทุกข์มาก ดิดตัวออกมา ค่อยๆดีดตัวออกมา แต่ถ้าเราฝึกสติสัมปชัญญะได้ดีเนี่ย คุ้นกับสภาพที่อยู่อย่างไม่ทุกข์ อยู่อย่างรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ เมื่อจิตได้เรียนรู้ซึมซับสภาพแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย เขาก็ดีดตัวออกมาได้เองนะ เอ๊ะ บางทีปกติเรื่องนี้ต้องจมหนัก ทุกข์หนักๆ เครียดมากๆ สูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รักไป สักพักหนึ่งเหมือนดีดตัวมาได้เองปุ๊บ หลุดออกมาได้เองเลยนะ นี่แหละนะ เป็นอานิสงส์ของการประพฤติปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรม ให้ต่อเนื่องกันไป ใจก็ค่อยๆยกระดับขึ้นมา มีสติสัมปชัญญะขึ้นมาเรื่อยๆนะ ยกระดับจิตใจสู่ความสงบตั้งมั่น มี โยมถามมาว่า หากเห็นสภาวะใน ระหว่างวันไม่ได้ระลึกรู้เป็นสมมุติเนี่ย ระลึกรู้เป็นเพียงความรู้สึกเนี่ยก็เห็นว่ารูปไม่ใช่เราใช่หรือไม่ และจะเห็นจิตไม่ใช่เราด้วยวิธีใดนะ อย่างถ้า ฝึกสติสัมปชัญญะเนี่ย การเดิน ถ้าเดินจงกรมหรือว่าเดินในชีวิตประจำวันเนี่ย ฝึกสติสัมปชัญญะให้ต่อเนื่องกันไปเนี่ย จิตจะค่อยตั้งมั่นขึ้นมา ทีนี้ก็จะค่อยเพิกความเป็นสมมุติออก ความเป็นสมมุติ ความเป็น ความรู้สึกว่าเราเดินออก เมื่อจิตตั้งมั่นมีความเป็นกลางอยู่นะ ก็รู้สึกถึงสภาพความรู้สึกแท้ๆนะ เป็นสภาพปรมัตถธรรม ความรู้สึกแท้ๆ อาการเคลื่อนไป เคลื่อนไป ไม่ใช่เราเดิน ใจตั้งมั่นอยู่ ก็จะมีแค่ผู้รู้กับผู้ถูกรู้ ไม่ได้มีเรามารู้ ผู้รู้ ผู้ถูกรู้ ผู้ถูกรู้ก็ไม่ใช่เรา เกิดการแยกรูปแยกนามในเบื้องต้น นี่แหละก็เป็นการเห็นรูปไม่ใช่ตัวตนนะ แม้สภาพ ความเป็นรูปจริงก็มีสภาพของความเป็นธาตุนะ ธาตุดิน สภาพความแข็งบ้าง สภาพความอ่อนบ้าง นะ ความเป็นธาตุน้ำ สภาพที่ไหลไปเกาะกลุ่ม อันนี้จะรับรู้ได้ด้วยใจ ไม่ได้รับรู้ด้วยสัมผัส กายสัมผัส นะ กายสัมผัสก็มีความเป็นธาตุลมนะ ธาตุลม ธาตุลมอาการไหวนะ อาการตึงหย่อน มีอยู่ทุกส่วนนะ ธาตุลมเนี่ย ไม่ได้มีแค่หน้าอกหน้าท้อง มีทุกส่วน แม้กระทั่ง แค่เราขยับ แขนเนี่ย มีทุกธาตุเลย อยู่ในนี้หมดเลย เป็นธาตุ มีทั้งสภาพแข็ง สภาพตึงไหว สภาพเย็นร้อน อาการเย็นอาการร้อนนี่ก็เป็นธาตุไฟนะ มีหมดเลยนะ ถ้าจิตตั้งมั่นและเห็นความจริงจริง ก็จะมีสภาพความเป็นธาตุตามธรรมชาติ นะก็เป็นช่วงเวลาที่จิตได้เรียนรู้ ซึมซับประสบการณ์ตรงๆเลย ไดเรกข้อมูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิเข้าไป ตรงๆเลยนะ ต้องเป็นจิตตั้งมั่นนะ เพราะถ้าจิตไม่ตั้งมั่นจะมีเรามาเรียนรู้ มีเรามาเข้าใจ ก็จะไปติดอยู่ที่สัญญาซะส่วนใหญ่ เป็นเราเข้าใจแล้ว เรารู้แล้ว ก็ไปกองอยู่ที่วิญญาณ ต้องฝึกอบรมนะ ให้จิตตั้งมั่นก่อนนะ แล้วก็เห็นความจริง จะเห็นจิตไม่ใช่เราด้วยวิธีใดนะ ก็ต้องอาศัยการสร้างเหตุนะ อาศัยการอบรมอริยมรรคมีองค์แปดในชีวิตประจำวันนะ ตัดอาหารกิเลสก่อน ตัดอาหารกิเลสแล้วก็ฝึกสติปัฏฐานไปนะ เนี่ยเมื่อ ในมิติของสติปัฏฐานเนี่ยก็มีทั้งสมถะและวิปัสสนาอยู่ด้วยกันเลย อย่างถ้าเราทำความรู้สึกตัวเนี่ย ยืนอยู่ แล้วก็แช่อยู่ความรู้สึกตัวเนี่ยจะเป็นการ ยกระดับของสมถะ สมาธิจะค่อยยกระดับขึ้น สติปัฏฐานเนี่ยจะเป็นการเข้าฐาน เข้าฐาน ฐานกายปุ๊บ มันจะเหมือนถ้าจิตตั้งมั่นมีความสงบตั้งมั่นมากขึ้นก็จะเข้าสู่ฐานเวทนา ฐานจิต นะ จะเป็นการเข้าฐานในส่วนของสมถะ นะในการส่วนของการเจริญสมถะกรรมฐาน แม้กระทั่งอานาปานสติสิบหกขั้นเนี่ย นะก็มีทั้งมิติของสมถะและวิปัสสนานะถ้าฝึกสมถะล้วนๆเลยจะเป็นการเข้าฐาน ฐานกายเนี่ยมีความรู้สึกลมหายใจทั้งตัวเนี่ย เมื่อจิตตั้งมั่นสูงขึ้นจะเป็นการเหมือนการเข้าฐาน สภาพสมาธิมีความตั้งมั่นมากขึ้นจิตละเอียดขึ้นจะเป็นการเข้าฐาน เข้าฐานกายเวทนาและสุดท้ายจะเข้าฐานจิตจะอยู่ในส่วนจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน จะเป็นการเข้าฐาน ในมิติของสติปัฏฐานสี่ก็จะมีทั้ง ในส่วนของ สมถะและวิปัสสนาเนี่ยอยู่ด้วยกันเลยควบคู่กันไปนะอย่างถ้า เราฝึกอยู่กับความรู้สึกตัวเนี่ยจะเป็นส่วนของสมถะ กรรมฐานถ้าเราแช่อยู่แช่อยู่ไปแล้วก็จะ เป็นการที่จะจิตเขาก็จะค่อยๆเดินทางเข้าสู่ ฐานของจิตไปตามลำดับ แม้กระทั่งฐานของความฐานกายก็จะค่อยเข้าสู่ฐานเวทนาฐานจิตไปตามลำดับ แต่ถ้าเราแช่อยู่ความรู้สึกตัวแล้วเราพลิกเข้ามาเห็นสภาพปรมัตถธรรม เนี่ยก็จะเป็นการเจริญวิปัสสนาเห็นสภาพ ความจริงแท้ๆนะ ที่ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา นะเมื่ออยู่กับฐานกายจะเริ่มรู้จักฐานเวทนานะเมื่อสมาธิ มีความตั้งมั่นที่สูงขึ้นก็จะเริ่มเห็น เวทนาในเวทนานะจะเห็นเวทนาทางกายความรู้สึกสบายกายไม่สบายกาย ก็ดีจะเริ่มรู้สึกถึงความรู้สึก เวทนาทางใจนะจะเริ่มรู้จักเวทนาก็จะเริ่มเห็นเวทนาเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขา หลังจากนั้นเมื่อจิตมีความ ตั้งมั่นมากขึ้น ก็จะเข้าสู่รู้จักจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ก็จะเริ่มเห็นจิตมีราคะโทสะโมหะ ไม่มีราคะโทสะโมหะก็ดี จิตหดหู่จิตฟุ้งซ่านจิตสงบตั้งมั่นจิตไม่ตั้งมั่น จิตเป็นใหญ่จิตเป็นฌานจิตมีจิตอื่นยิ่งกว่า จิตหลุดพ้นจิตไม่หลุดพ้นเนี่ย โดยปกติแล้วถ้าจิตไม่ตั้งมั่นก็จะกลายเป็น เราโกรธเรามี อารมณ์หรือว่าเรามีราคะเรามีโทสะ จะกลายเป็นเรา นะจะกลายเป็นเราขึ้นมานะแต่ถ้าจิตตั้งมั่น จะเริ่มเห็นเลยว่า อ๋อเป็นเพียงธรรมชาติหนึ่ง นะ จิตมีราคะ ก็เป็นเพียงธรรมชาติหนึ่งไม่ใช่เรามีราคะจิตมีโทสะ ก็เป็นธรรมชาติหนึ่งที่เกิดขึ้นมาระดับไปไม่ใช่เรามีโทสะ แม้กระทั่งจิตตั้งมั่นเองก็เห็นว่าเป็นเพียง ความตั้งมั่นเป็นสภาพธรรมที่เกิดแต่เหตุนะ เกิดแต่เหตุคือเราก็สร้างเหตุมีสติสัมปชัญญะต่อเนื่องกันไป จิตก็ตั้งมั่นขึ้นมาได้เอง แสดงว่าความตั้งมั่น เป็นธรรมชาติที่เกิดแต่เหตุแต่ปัจจัย ไม่ได้เป็นตัวตนอะไรเนี่ย ก็จะเห็นความเป็น จิต ตานุปัสสนา ในส่วนของจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าจิตไม่ใช่เรา ทีนี้การจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยก็จะ เริ่มรู้จักธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนะในหมวดของขันธ์ทั้งห้านะขันธ์ทั้งห้า อาจจะเริ่ม เป็นดีเทลที่ละเอียดขึ้นนะละเอียดขึ้นพอจะเริ่มแตกมิติของนามธรรมออกมา เป็นส่วนของ วิญญาณเป็นสภาพรับรู้นะแล้วก็มีในส่วนของ สภาพที่ปรุงแต่งจิตนะแล้วก็อาการความ รู้สึกต่ออารมณ์เวทนาแล้วก็ความจำได้ไม่รู้เป็นสัญญานะ นะก็จะแตกเป็นมิติของของธรรมะขึ้นมาอีกเห็น อย่างอานาปานสติเนี่ยก็จะมีมิติของขันธ์ห้า อยู่ทั้งในส่วนของอานาปานสติสิบหกขั้นเลย เมื่อรู้จักขันธ์ห้าจะเชื่อมโยงธรรมะได้ ได้เยอะมากเลยเนาะมิติของขันธ์ห้าเพราะในปฏิจจสมุปบาท ก็มีขันธ์ห้าอยู่นั้นหมดเลย อานาปานสติสิบหกขั้นก็มีขันธ์ห้าอยู่นั้นหมดเลย อย่างเช่น มีสติอยู่กับลมหายใจก็มีแค่ วิญญาณตั้งอาศัยอยู่ที่รูป มีแค่มิติแค่นี้ พอเกิดปิติ วิญญาณตั้งอาศัยอยู่ที่สังขาร สังขารขันธ์อย่างปิติเป็นสังขารขันธ์เนาะ เมื่อมีความสุขเบาสบายวิญญาณตั้งอยู่อาศัยที่ เวทนาขันธ์ แบบนี้ยกตัวอย่างนะมันก็ จะเริ่ม แตกมิติของธรรมะในการเห็นธรรม ได้ ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอันนี้ก็ยกตัวอย่าง แต่ก็มี จุดหนึ่งว่าเอ๊ะ อย่าง เราเดินอยู่นะ มีสภาพปรมัตถธรรม ก็รู้สึกว่า รู้นะว่ารูปไม่ใช่เรา แต่ทำไมยังรู้สึกว่าเหมือนเป็นเราอยู่ เนี่ย เหมือนมีเราอยู่ ก็เพราะว่าวิญญาณยังมีตัวตนอยู่วิญญาณยังมีตัวตนอยู่ หนึ่งก็คือจิตอาจจะยังไม่ตั้งมั่นนะจิตอาจจะยังตั้งมั่นไม่พอมีความเป็นกลางไม่พอนะสมาธิไม่พอ สัมมาสมาธิเลยสำคัญมากเลยเนาะยิ่งสัมมาสมาธิในระดับฌานที่สี่จะเป็นอะไรที่ เรียกว่า พร้อมที่สุดแล้วในการที่จะเจริญวิปัสสนานะเพราะว่า เหมือนน้ำที่ใสมากนะเห็นกุ้งหอยปูปลาชัดเจน แต่ถ้าเป็นเบื้องต้นบางที ก็อาจจะเป็นน้ำขุ่นๆมองอะไรก็ไม่ค่อยเห็นทาง กุ้งหอยปูปลาเห็นไม่ค่อยชัด แต่ถ้าสมาธิที่ตั้งมั่นระดับฌานที่สี่อันเนี้ยชัดเจนเลยนะชัดเจน ความเป็นตัวตนเบาบางมากแล้วจะเห็นธรรมตามความเป็นจริงเลยสติเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ พระอุเบกขาแล้วได้อยู่ ก็จะเริ่ม เห็นแล้วว่า เอ๊ะ ทำไม ก็จะมีความรู้สึกนะ บางทีเดินอยู่ ก็มี รู้แหละว่ามีแค่ผู้ถูกรู้และผู้รู้ แต่ทำไมรู้สึกมันยังไม่ขาดจากเรา หนึ่งก็จิตไม่ตั้งมั่น สองก็คือ วิญญาณเนี่ย เรียกว่า active active อยู่ตลอดนะ active อยู่ตลอด เกิดจากการใช้ชีวิตแล้วไม่ได้ละกิเลส ไม่ได้ละกิเลสก็ตามมาด้วยนะ วิญญาณก็ถูก active อยู่ตลอดเวลา ต้องเข้าใจว่า อาหารของวิญญาณก็สาม จำง่ายๆเนาะ ราคะนันทิตัณหา ราคะ คือความ กำหนัดความพอใจนะ นันทิคือความเพลิดเพลินนะ ตัณหาคือความทะยานอยากนะ ความทะยานอยาก ราคะนันทิตัณหา ในผัสสะ ในเวท ในผัสสะเวทนา มโนสัญญเจตนา แล้วก็วิญญาณ อาหารคือคำข้าว อาหารคือผัสสะ อาหารคือมโนสัญญเจตนา แล้วก็อาหารคือวิญญาณ คือราคะนันทิตัณหาเนี่ยที่จะอยู่ใน สี่ช่องทางเนี่ยนะ เอาอย่างนี้อาหารคือคำข้าวไม่ต้องกินใช่ไหม ไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ แต่ต้องระวังราคะนันทิตัณหาในตอนที่กินอาหารนะ มันจะมีสี่ช่องทางที่จะไป ราคะนันทิตัณหาจะเข้าไปแทรกและเติมอาหารให้วิญญาณนะ เอาอย่างนี้ไม่ต้องเจตนาทำอะไรสิ มันก็ไม่ใช่เนาะ เจตนาทุกเจตนาเป็นเจตสิกกลางๆอยู่แล้ว มัน จะทำอะไรก็ต้องมีเจตนาอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ตัดอาหารคือราคะนันทิตัณหาที่จะไปอยู่ในเจตนา เจตนาต้องทำ มีทุกคนก็มีเจตนาอยู่แล้ว นอกจากพูดจะคิดจะจะทำเจตนาอยู่แล้ว เป็นกลางๆ แสบสุดก็ราคะนันทิตัณหาเนี่ยแหละ สิ่งที่สำคัญเลยที่ต้องเจริญอริยมรรคมีองค์แปดในชีวิตประจำวันเนี่ย เพราะว่าจะเป็นการดับ การแอคทีฟของวิญญาณเนี่ย ไม่ให้วิญญาณเหมือนออนไลน์อยู่ตลอดเวลาน่ะ อุปมาเหมือนแต่ก่อนก็จะมีพวก เอ็ม เอส เอ็น ยุคเก่าๆเนาะ หรือว่า Facebook Messenger พวกเนี้ยเนาะ มันก็จะมีเวลาออนไลน์ มันก็จะมีตัวเขียวออนไลน์ การที่ให้วิญญาณออนไลน์อยู่ตลอดเวลา active อยู่ตลอดเวลาเนี่ย ก็คือการที่เติมอาหารเข้าไปอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่นถ้าใครสักคนหนึ่งเขา ดูหนังสองชั่วโมง ใครดูเราดูใช่ไหม อุปทานในวิญญาณมาแต่ต้นเลย แล้วพอไปดูก็เติมราคะนันทิตัณหาเข้าไป วิญญาณก็ active ได้อาหาร หลังจากนั้นกินอาหารอร่อยอร่อย หลังจากนั้น ฟังเพลงต่ออีกสองชั่วโมง ไปเดินห้างอีกสองชั่วโมง อ่านหนังสือเพลิดเพลิน นิตยสารบันเทิงอีกสองชั่วโมง เนี่ยสมมติสมมตินะโยมสมมตินะ แล้วถ้าทั้งวันเขาแบบเนี้ย แสดงว่าเขาสอนให้วิญญาณ active อยู่ตลอดเวลานะ เรียกว่าเหมือนออนไลน์ออนไลน์ยี่สิบสี่ชั่วโมง วิญญาณออนไลน์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย แสดงว่า ก็มีเรามายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ เพราะเวลาเกิดราคะนันทิตัณหาเนี่ยก็จะไปก่อภพใช่ไหมก่อภพก็มีเราขึ้นมา หรือว่าถ้าพูดในมิติหนึ่งก็คือกิเลสกรรมวิบากใช่ไหม มีเรามีกิเลสขึ้นมา มีเราเป็นผู้กระทำมีเราเป็นผู้รับผลนี่ก็จะตอกลิ่มของความเห็นผิดในความเป็นตัวตนที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ อยู่เรื่อยไปนะ บางทีเนี่ยก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าไม่ตัดอาหารเลยเนี่ย วิญญาณ active ตลอดเวลาวิญญาณออนไลน์ตัวเขียวเลยนะเหมือน Messenger นะ ใครมี Facebook ออนไลน์ตลอดเนี่ยก็ เป็นธรรมะสอนใจได้นะให้นึกถึงว่าเอ๊ะเราก็อย่าไปออนไลน์อย่าไปเติมอาหารให้วิญญาณอยู่ตลอดนะไม่งั้นดับไม่ลงนะ เพราะสุดท้ายมันก็ต้องมาดับราคะนันทิตัณหาเนี่ยแหละ แล้วจะเห็นเหตุปัจจัยอยู่อย่างหนึ่งถ้าเราออนไลน์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยให้วิญญาณออนไลน์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย มันก็ก่ออนุสัยเข้ามาอีกนะ ทุกครั้งที่เกิดกิเลสจะเกิดความคุ้นเคยที่เรียกว่าอนุสัย ความคุ้นชินไม่ไม่ธรรมดาเลยนะ เวลา เจอกามราคานุสัยทีเนี่ย ก็จะตอกลิ่มทั้งอวิชชานุสัยภวราคานุสัย จะตอกลิ่มให้ทิฏฐานุสัย ที่เป็นสักกายทิฏฐิก่อขึ้นมาแบบเหนียวดึบหนับเลยทีนี้แหละ สุดท้ายต้องมา ภาคออกภาคอนุสัยออกทั้งหมดนะโดยอริยมรรคมีองค์แปด เนี่ยจะเห็นเหตุเลยว่าอะไรที่ก่อไว้ในสุดท้ายต้องมาเอาออกทั้งหมดนะ ยิ่งใคร เข้ามาปฏิบัติธรรมแต่เด็กนี่ก็ยิ่งดีเลยนะถ้าไม่ได้ไปก่ออะไรไว้มากนะแต่ถ้าใคร มาแต่อายุเยอะๆแล้ว ก็ให้มีองคุลิมานเป็นไอดอลแล้วกันนะอาตมาก็จะแนะนำเนาะ มีองคุลิมานเป็นไอดอลแล้วกัน ว่า เนี่ยองคุลิมานเนี่ยบางทีก็พลาดพลั้งอะไรไปมากเลยนะ แต่ด้วยความที่อาจจะยังไม่รู้ ความจริงอะไรบางอย่างแล้วก็มีคน มีมิจฉาทิฏฐิแนะนำเนาะ ทำพลาดไป ฆ่าคนไปมากมายแต่ก็อาศัยอะไรมากมีองค์แปดยกระดับจิตใจขึ้นมาพ้นไปได้ แต่ให้เห็นเหตุปัจจัยไว้ นะเป็นกำลังใจนะสำหรับคนที่ รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็เคยทำพลาดอะไรมาก็นี่แหละมีองคุลิมานเป็นไอดอลได้ นะก็กลับมาที่ให้ คำตอบเนี้ยนะที่ เห็นจิตไม่ใช่เราเนี่ยก็เนี่ยแหละนะอาศัยการอบรมสติปัฏฐานสี่ดับอาหารของวิญญาณ จากการใช้ชีวิตอย่าไป active อย่าไปออนไลน์อยู่ตลอดไม่งั้นออนไลน์ ยี่สิบ ออนไลน์สักยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ เรียกว่าดับกันไม่ลงเนาะ เนี่ย จะเห็นเหตุเลยเนี่ยลองมาเดินจงกรม เอ๊ะทำไม จิตตั้งมั่นแล้วนะทำไมยังมันยังดับเราไม่ขาด ก็เพราะว่า จะเห็นเหตุเลยว่าที่ใช้ชีวิตเนี่ย ไปให้วิญญาณเติมอาหารอยู่แทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมง นะ ก็เรียกว่ามีความเพลิดเพลินราคะนันทิตัณหาเข้าไปในวิญญาณ วิญญาณก็มีตัวตนขึ้นมาตลอดก็มีเราขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาทิฏฐิความเห็นผิด ในความเป็นตัวตนก็ไม่ขาดสักทีนะก็เพราะว่าไปเติมอาหารอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าใครสักคนหนึ่งเขาดับเหตุนะดับเหตุด้วยอริยมรรคมีองค์แปดนะเขาก็ลดละเลิกลดละสละวาง ก็เห็นอยู่แค่เนี้ยผู้รู้กับผู้ถูกรู้ กาย ก็เป็นเพียงผู้ถูกสังเกตก็มีแค่ผู้รู้ไม่ได้มีเรามารู้มีแค่ผู้รู้กับผู้ถูกรู้ แล้วแบบเนี้ย เห็นไปแบบเนี้ย แล้วไม่ไปเติม อาหารให้วิญญาณแอคทีฟมีตัวตน ตัดอาหารตั้งแต่ต้นทางแล้วเห็นแบบเนี้ย จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี จิตเรียนรู้สภาพธรรมตรงๆเนี่ย ทำไมวันหนึ่งจะไม่ขาดสะบั้นออกไปจากใจ แม้กระทั่ง ถ้าใครที่ต่อเนื่องกันไปอยู่กับสภาพ ผู้รู้ผู้ถูกรู้มีแค่นั้นเองผู้รู้ผู้ถูกรู้ผู้รู้ผู้ถูกรู้ไม่ได้มีเรามารู้ไม่ได้มีเราไปเป็นผู้ถูกรู้ สิ่งที่หายไปคือเรานะ ก็มีแค่ผู้รู้กับผู้ถูกรู้เราอยู่ไหนไม่มี ถ้าใครเขาดับอาหารตัดอาหารวิญญาณตั้งแต่ต้นทางเราเห็นแบบเนี้ย ต่อเนื่องต่อเนื่อง เขาจะเริ่มดำริเราไม่ค่อยออกแล้ว สัก ไปมากๆนะ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิต จะเห็นเลยว่า ชีวิตที่ไม่ไปก่อสมุทัยขึ้นมานี่ก็เป็นชีวิตที่ประเสริฐนะ เพราะถ้าเราไปก่อสมุทัยขึ้นมา อะไรที่ต้องตามมาก็เพียบเลยทั้งความทุกข์ทั้งความเห็นผิดในความเป็นตัวตนก็ตามมาเพียบเลย และเวลามาชำระกันก็ต้องมาชำระ เบียดอนุสัยกันหมดนี่แหละนะมันถึงจะ เรียกว่าอยู่อย่างร่มเย็นได้อย่างแท้จริงสุดท้ายก็ต้องมาเบียดอนุสัยที่เคย เหตุปัจจัยที่เคยก่อไว้ความคุ้นเก่าๆที่ก่อไว้ด้วยอริยมรรคมีองค์แปดดับเหตุ ทั้งหมดเนี่ย เนี่ยก็ เป็นคำถามที่ดีนะคำถามที่ดีก็เคยมีพระก็เคยถามเหมือนกัน เอ๊ะทำไมบางคน สภาวะละเอียด น่าจะรู้แจ้งธรรมอะไรบางอย่างนะ การรู้เห็นกับการถอดถอนเนี่ยคนละเรื่องเลยนะโยมนะต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่ง การรู้เห็นกับการถอดถอนคนละเรื่องเลย นะเพราะการ เนี่ยจะเห็นเหตุปัจจัยนะ ว่าในเส้นทางนี้เป็นการของการถอดถอนนะถอดถอนอนุสัยถอดถอนกิเลสนะ การรู้เห็นบางทีจะไปกองอยู่ที่วิญญาณเรารู้แล้วเราเข้าใจแล้วนะ แต่การที่ดับตั้งแต่ต้นทางเลยนะดับเหตุดับกิเลส ดับความเร่าร้อนตั้งแต่ต้นทาง โดยอริยมรรคมีองค์แปดเบียดอนุสัยเก่า ความคุ้นชินเก่า ทุกข์ก็หายไปเอง บางทีอาจจะไม่ต้องรู้ไม่ต้องเข้าใจธรรมะอะไรก็ได้นะ แต่ สิ่งที่หายไปคือความทุกข์นะ สิ่งที่หายไปแค่นี้เองจริงๆนะ บางที อาจจะไม่เข้าใจธรรมะอะไรก็ได้ แต่อยู่อย่างไม่ทุกข์นะ อยู่อย่างไม่ทุกข์ อาจจะไม่รู้เลยว่า อันนี้เรียกว่าอะไร อันนี้เรียกว่าอะไร ภาษาธรรมะเรียกว่าอะไร จำอะไรไม่ได้ ไม่เข้าใจธรรมะเลย แต่ อยู่อย่างไม่ทุกข์ อยู่อย่างไม่ทุกข์เป็นอิสระ เพราะ อยู่ในเส้นทางแห่งอริยมรรคมีองค์แปด เส้นทางธรรม กลับสู่เส้นทางธรรม